สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน DCS World กับโมดูล Super Carrier นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องระบบนำร่องนะครับ การลงจอดของ เรือบรรทุกเครื่องบินลำนี้นะครับ เริ่มจากส่วนแรกนะครับคือ Instrument Approaching Equipment นะครับ คือระบบ นำเข้าสู่ตัวเรือ <laughs> นำทางสู่ตัวเรือนั่นเองนะครับ ซึ่งบนตัวเรือเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม อย่างนะครับ แต่ว่าจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ อ่ารู้สึกจะใช้ได้แค่ เอส สิบสี่ นะครับ อ่ะอันแรกเลยคือ TACAN นะครับ Tactical Air Navigation System นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับบนบกนะ คือใช้อยู่บนเรือนะครับ หลักๆเราใช้เพื่อระบุตำแหน่งของตัวเรือนะครับ แล้วก็ค้นหาว่าเรืออยู่ทางทิศไหนของเรานะครับ ของเครื่องบินระยะห่างเท่าไหร่นะครับ อันที่สองนะครับคือ ไอ ซี แอล เอส นะครับ หรือคือ ไอ แอล เอส นั่นเองครับ แต่ว่าจะเป็นในรูปแบบของเรือทุกเครื่องบินนะครับ หลักๆตัวนี้จะใช้ในการ guiding นะครับ เมื่อคุณอยู่ท้ายเรือนะครับ เพื่อทำการลงจอดให้ตรงรันเวย์เนี่ย จะไกด์ว่าคุณอะอยู่สูงอยู่ต่ำของจุด อ่าสลิงนะครับ ของ glide slope อยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับ ตัวนี้จะทำงานเมื่อคุณอยู่ท้ายเรือเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีระยะการส่งที่จำกัดอยู่นะครับ มันไม่ได้ส่งได้ไกลมากนะครับ หลักๆอยู่ประมาณสัก สิบ ไมล์นะครับ ระบบสุดท้ายนะคือ Automatic Carrier Landing System นะครับ เอ ซี แอล เอส นะครับ อ่ะ จะคล้ายๆ แอล เอส แต่ว่า จะมีลักษณะเป็นเหมือนกับว่าเป็นระบบอัตโนมัติ อ่า ซึ่งผมเองยังไม่แน่ใจ แต่ว่าคร่าวๆเนี่ย จะเห็นผลใน เอส สิบสี่ นะครับ คือ เอส สิบสี่ อ่ะ เราสามารถจูนคลื่น Data Link นะครับ เข้ากับตัวเรือ แล้ว ใช้คลื่นตัวนี้เนี่ย ในการติดต่อนะครับ เครื่องบินไปกับเรือ เรือไปหาเครื่องบินนะครับ อ่ะ อันนี้ตัวเรือก็จะเหมือนกับว่ามา control ตัวเครื่องบินเรานะครับ นักบินก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มันก็จะทำการลงจอดให้เองอัตโนมัติ แต่ตัวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อ่า มันก็จะมีโอกาสผิดพลาดอยู่นะ เพราะว่าเป็นระบบอัตโนมัติเนาะ แล้วก็มีขีดจำกัดคือสามารถควบคุมเครื่องได้สูงสุดแค่สองลำนะครับ ตามที่คู่มือเขาเขียนมานะครับ แต่จะดีสุดแค่ลำเดียวนะครับ เรื่องถัดมาคืออุปกรณ์สำหรับ บอกนักบินนะครับว่า อ่า คุณอยู่สูงอยู่ต่ำนะครับ อยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับ ในการล่อนลงจอดนั่นเองนะครับ เคบนตัวเรือทุกเครื่องบินเนี่ยจะมี อยู่สามอย่างนะครับ อันแรกนะคือไฟ ไอ เอฟ แอล โอ แอล เอส นะครับ อ่า เรียกง่ายคือไฟ Optical Landing System ก็แล้วกันสั้นๆนะครับ หรือไฟ โฟลบอะไรเงี้ยที่ผมเรียกกัน จะเป็นแท่นไฟนะครับที่ติดตั้งอยู่ทางซ้ายของเรือนะครับ จะอยู่ ตำแหน่งเดียวกับใกล้ๆกับสลิงนะครับ ไฟตัวนี้จะทำงานเมื่อนักบินนะครับล่อนเข้ามานะครับอยู่ในท้ายเรือแล้วนะครับ ซึ่งไฟตัวนี้เนี่ยจะมีไฟสัญลักษณ์บอกต่างๆนะให้เราเห็น อ่าก่อนอื่นนะผมต้องบอกก่อนว่าไอ้ไฟตัวเนี้ยถ้าใช้ตอนกลางวันอ่ะมันจะมีปัญหาอย่างนึงคืออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ คือมันมองไม่ชัดนะครับ แสงสะท้อนมันเยอะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนคืนหรือว่าตอนโพล้เพล้นะครับ มันจะสว่างขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ส่วนหนึ่งมันเป็นที่ตัว อ่าโมดูลนะตัวของ DCS เองครับที่เขาทำไฟไม่สว่างนะครับ <laughs> มันได้สว่างได้แค่นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเขาก็ดักไว้ให้ว่าคนที่มี Super Carrier เนี่ย จะมี layer นะครับขึ้นมาที่ ห้องนักบินเรานะครับ เป็นไฟตัวนี้ใหญ่ๆขึ้นมานะครับ อ่านค่าเหมือนกันนะ ให้เรามองเห็นได้ชัดขึ้น โอเคสำหรับแท่นไฟตัวนี้นะครับ เริ่มจากอันตรงกลางนะครับ ที่เขียนว่า Lens Assembly นะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยจะมีเขียนว่า ball ทีนึง อ่ะเป็นไฟแนวตั้ง สิบสอง ดวงนะครับ ตัวที่ สิบ ดวงนะครับ จากบนลงล่างนะครับ จะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็ ไฟดวงที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง คือล่างสุดเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ ไฟตัวนี้คืออะไรนะ คือเป็นตัวที่บอกว่าคุณอะ อยู่สูงอยู่ต่ำนะครับของ glide slope นะครับ ถ้าอยู่สีเหลืองคือคุณอยู่ในมุม glide slope แล้ว แต่ว่าอาจจะอยู่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะ มันจะมีไฟอีกหนึ่งที่เขียนว่า อ่า datum light นะครับ ไฟที่เป็นไฟสีเขียวยาวๆนะครับ อ่ะไปเป็นไฟเหมือน center นะครับว่าตรงนี้คือ glide slope ที่ถูกต้องนะครับ อ่า ดังนั้นเวลาเราใช้เนี่ย ก็คือเราจะเลี้ยงตัวบอลเนี้ยให้มันอยู่ใกล้เคียงสีเขียวมากที่สุดหรืออยู่ตรงสีเขียวเลยนะครับ ถ้ามันขึ้นสีแดงแปลว่าคุณอยู่ต่ำเกินไป ซึ่งมันอันตราย มีโอกาสที่คุณจะตกน้ำหรือว่าชนท้ายเรือนะครับ โดยปกติแล้วถ้าขึ้นสีแดงเนี่ย อ่า แอล เอส โอ นะครับ เจ้าที่อยู่พื้นนะเขาจะ บอกให้คุณ wave off นะครับ ซึ่งจะมีไฟสีแดงนะครับ ที่อยู่ติดกับสีเขียวเนี่ย เป็นแนวตั้งนะครับ มันจะกระพริบนะครับ หรือเป็นไฟสีแดงโล่ขึ้นมานะครับ ซึ่งหมายความว่าให้คุณอ่ะ บินออกไปเลยนะครับ คือเร่งเครื่องยกเลิกการลงจอดนะครับ ออกไปนะครับ อ่า ไฟตัวนี้ไฟ wave off จะทำงานเมื่อ ไอ เอฟ โอ เป็นคนกดสวิตช์นะครับ แล้วเขาประเมินแล้วว่าคุณลงไม่ได้นะครับ อ่ะอันสุดท้ายไฟสุดท้ายคือ cut light นะครับ cut light จะใช้ก็ต่อเมื่อไม่มีการสื่อสารนะครับ คือเหมือนกับว่า no radio connect นะครับ จะเหมือนใช้กับ signal หรือยังไงนี่ อันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่าไฟตัวนี้ไม่เคยใช้เลยนะครับ มันไม่ค่อยติด <laughs> มันไม่มีโอกาสได้ใช้นะครับ เพราะว่าปกติเรา call วิทยุหาตัวเรือนะครับ มันก็จะติดตลอด เอาล่ะ นอกจากแท่นไฟที่อยู่ทางซ้ายของเรือแล้วนะครับ ก็ยังมีไฟที่ท้ายของเรืออีกทีนึงนะครับ อยู่แถวๆใกล้ๆเขาเรียกว่าเหนือจุดระดับน้ำทะเลของตัวเรือนี้นิดหน่อยนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นไฟสามดวงนะครับ สามสีคือแดงเหลืองเขียวนะครับ ไฟชุดนี้เราเรียกว่า Long Range Laser Light Up System นะครับ มันคือไฟที่บอกว่าคุณอะอยู่ซ้ายอยู่ขวาของจุดลงจอดนะครับ อ่า get ไหมคือไอ้ optical light เนี่ยเป็นตัวบอกว่าคุณอยู่สูงอยู่ต่ำนะครับ เราก็บอกว่า เอ แอล เอ คุณได้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าไฟเลเซอร์นะครับ ตัวนี้ที่อยู่ท้ายเรือจะเป็นตัวบอกว่าคุณอะอยู่ซ้ายอยู่ขวา อ่ะเมื่อบวกกันอะก็จะบอกว่าคุณอะอยู่ตรงกลางไม่ตรงกลางนะครับ โอเคไอไฟสามดวงนี้นะครับ มันจะมีการบอกค่าความหมายนะครับ หลักๆอยู่ สองอย่างนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ คือการกระพริบนะครับ คือ บอกว่าเนี่ยคุณอะอยู่ไกลเกินไปนะครับ หรือถ้าไฟนิ่งนะครับ ก็แปลว่าคุณอะอยู่ก็เกือบตรงกลางนะครับ อ่ะผมยกตัวอย่างในนี้นะครับตามที่คู่มือเขียนมา เขาบอกว่าถ้า ไฟสีแดงนะครับ หรือไฟเขียวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันกระพริบทีเนี่ยรัวๆนะครับ แปลว่าคุณอะ อยู่ไกลจากมุมร่อนลงจอดนะครับ ให้คุณไปทางด้านหนึ่ง เช่นถ้าเป็นสีแดงกระพริบรัวๆ คุณอยู่ซ้ายเกินไปก็ตกไปทางขวานะครับ อ่ะ ถ้าไฟเริ่มกระพริบช้าลงนะครับ ก็แปลว่าคุณอะค่อนข้างจะอยู่ใกล้แล้วนะ แต่ยังใกล้ไม่พอก็ตกไปนิดนึงเบาๆนะครับ อ่าถ้าเป็นไฟสีแดงโล่เลยหรือเขียวค้างเนี่ยแปลว่าคุณค่อนข้างจะอยู่ อีกนิดนึงอ่ะจะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ก็คือมันก็ได้แล้วนะครับ ถ้าขึ้นสีเหลืองคือคุณอยู่ตรงกลางพอดีนะครับอ่าประมาณนี้ แต่ถ้าไฟตัวนี้ไม่ติดเลยแปลว่าคุณอยู่ห่างเกินมากเกินไปของจุดที่มันประเมินได้นะที่มันสามารถเช็คได้ ทั้งนี้นะครับ ไอไฟ optical light และ laser light เนี่ย ลักษณะการทำงานมันเนี่ย มันจะเป็นทรงกรวยนะครับ วิ่งออกไปนะครับ คือจากจุดลงจอดมันจะเป็นกรวยวิ่งไป ถ้าคือถ้าคุณอยู่ไกลอ่ะ มันก็จะบอกค่าคุณให้คุณปรับได้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยู่ใกล้ความผิดพลาดมันจะสูงขึ้นเพราะว่ามุมจะแคบลงไงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณอยู่ใกล้ดาดฟ้าเรือมากๆเนี่ย มันก็จะเป็นการให้นักบินจัดการเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ระยะแค่สองสามร้อย feet อะคืออยู่ห่างจากท้ายเรือแค่นิดเดียวเองนะครับ เขาก็จะให้นักบินจัดการและตัดสินใจเองนะครับ ประมาณนี้ แต่โดยปกติแล้วไฟตัวนี้จะไกด์ให้เราลงจอดได้พอดีตลอดนะครับ โอเคระบบนำร่องอันสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่อุปกรณ์อะไรเลย คือระบบวิทยุนะครับ จะเป็นการสื่อสารจาก แอล เอส โอ มาที่เรานะครับ ตัวเนี้ย นะครับสำหรับ Super Carrier จะมี แอล เอส โอ ที่เป็น เอ ไอ และเขาจะติดต่อเรากลับมาเมื่อเราอยู่ใน อ่า สามจุดห้า ไมล์นะครับ ก็คืออยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับของการล่องลงจอดนะครับ จะเป็นการ call วิทยุมาหาเรานะครับ หลักๆ คือมันมีหลายประโยคมากนะครับ แต่ว่าผมจะเอาแค่ สี่ อย่างนะครับ ที่เราจะได้ยินประจำนะครับ เราก็จะง่ายที่สุดก็คืออันแรกนะครับ คือ power นะครับ ถ้ามีคำว่า power นะครับ หรือ power power หมายความว่าให้คุณอะเร่งเครื่องขึ้นนะครับ หมายความว่าคุณอะอยู่ต่ำเกินไปนะครับ เพิ่มเพดานบินขึ้นเองนะครับ ถ้าเขาบอกว่า you high นะครับ ก็คือหมายความว่าคุณอยู่สูงไป หมายความว่าให้คุณอะผ่อนคันเร่งลงนะครับ ก็คือลดระดับลงมา ถัดมาคือ left for line up นะครับ หมายความว่าคุณอะอยู่ทางซ้ายของ center line นะ ให้คุณตบไปทางขวา ถ้า right for line up หรือ line up up right อะไรประมาณนี้นะครับ คือคุณอยู่ทางขวาก็ตบไปทางซ้ายนะครับ อ่ะ มันจะตรงข้ามกันนะ เวลาเขาบอกกลับมา ซึ่งตรงนี้จะเป็นการประเมินจากเจ้าที่ภาคพื้นนะครับ อ่าสำหรับ แอล เอส โอ ที่เป็น เอ ไอ จะมีขีดจำกัดในการวอลอยู่เพราะว่ามันมันค่อนข้างจะช้านะครับ แต่ถ้าเป็น player นะครับ มันจะเร็วกว่ามากนะครับ แล้วก็บางทีก็จะสงสัยว่าที่คุณเห็นในคลิป อ่าบนเรือทุกมีที่ แอล เอส โอ ยืนถือโทรศัพท์แล้วก็วอลแล้วแต่ไม่ได้ดูจออะไรเงี้ย คือ พวกนั้นอ่ะ มันโปรมากนะ คือเขารู้ด้วยสัญชาตญาณได้นะเขาแค่ไม่ต้องดูจอแต่เขาเขาถือวิทยุบอกเอาเอาเองเลยนะครับอ่า แต่อันนั้นก็คือเรื่องของของจริงไป อันนี้เรามาดูของ DCS นะครับ มันก็ช่วยได้ ดังนั้น เมื่อรวมอุปกรณ์นำร่องลงจอดทั้ง สาม อย่างนะเข้าด้วยกันคือ Instrument นะครับระบบสัญญาณไฟระบบวิทยุนะครับ มันก็จะเป็นการช่วยลงจอดอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ที่เหลือคืออยู่ที่นักบินนะไม่ต้องคอตอบแล้วแค่ทำตามก็พอนะครับ โอเค ก็จบกันไปกับระบบนำร่องลงจอดของ Super Carrier นะครับ นะครับ ก็จบว่าระบบทุกอย่างอ่ะ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อคุณทำทุกอย่างถูกต้องนะครับ หมายความว่าคุณจะต้องทำการ ติดต่อนะ inbound ไปที่เรือนะครับ มันจะสำคัญมากนะการติดต่อวิทยุ ถ้าคุณไม่ติดต่อไปที่เรือนะ ระบบบางอย่างจะไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ในตัว Super Carrier เนี่ยทุกครั้งที่คุณลงจอดจะมีการให้เกรดแหม คือมันเป็นการเก็บแต้มนะว่าคุณลงจอดได้ perfect ไหมมีการติดต่อเรดิโอไหมอะไรอย่างนี้ไหมนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่ อ่าฝึกฝนฝีมือพวกนี้มันก็จะเป็นเหมือนหนึ่งความท้าทายนะครับ <laughs> แต่ถ้าเราเล่นปกติอ่ะมันก็คือการเพิ่มบรรยากาศนะครับ ตัวช่วยเรานะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ผมจบเพียงนี้ครับ เอาไว้เจอคลิปไปนะครับ